อุ๊ยยังไง สองซุปตาตัวแม่จูบปากฉ่ำเสิร์ฟจิ้นรัวรัวทำไอจีแตก เป็นเพื่อนสนิทซีปึกที่คบกันมานานมากๆสำหรับเจนี่อันพาดณป้อมเพชรกับวุ้นเส้นวิริธิภา สองสาวแก๊งนางฟ้าที่จับฝ่าฟันทั้งสุขทั้งทุกข์มาด้วยกันตลอดหลายสิบปี แม้ทุกวันนี้ต่างฝ่ายต่างแยกกันไปมีชีวิตของตัวเองแต่มิตรภาพแสนมั่นคงไม่เปลี่ยนแปลง ล่าสุดสองเพื่อนซีเจนี่วุ้นเส้นลั่นเอาไอจีแทบแตกกับช็อตมุ้งมิ้งพีคขั้นสุดมีซีนจุ๊บปากเบาๆจนต่อมจิ้นแฟนคลับกระตุกแม้แต่นานาไรบีน่าเพื่อนรักนางฟ้ายังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า เนี่ยใดๆต้องชื่นชมว่าทั้งสองสาวยังสวยยังแซ่บเป๊ะปังไม่เปลี่ยนไปเลยแม้ปัจจุบันจะอายุเข้าวัยเลขสี่ แล้วก็ตาม